ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมา ศูนย์ปฏิบัติธรรมอุทัยแสง ร่วมกับโรงเรียนชุมชนวัดดงขวาง อำเภอหนองขาหย่าง จังหวัดอุทัยธานี ได้จัดอบรมค่ายศีลธรรมและพัฒนานิสัยรักศีลห้า ให้กับคณะครูและนักเรียน โดยคณะพระอาจารย์และวิทยากรได้ให้ความรู้ทางพระพุทธศาสนา เกี่ยวกับเรื่องทานศีลภาวนา หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา และวัฒนธรรมชาวพุทธ ผ่านบทฝึกความดีสากล ห้า ประการ พร้อมกันนี้ได้ร่วมกันตักบาตรแด่คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญ และเพื่อร่วมกันสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ นอกจากนี้นะคะยังเป็นการฝึกให้น้องๆรู้จักการทำทานในพระพุทธศาสนา ซึ่งน้องๆที่เข้าร่วมกิจกรรมต่างกล่าวว่า การเข้าร่วมอบรมในครั้งนี้ได้รับความรู้มากมาย ที่สำคัญได้รับฟังธรรมะที่มีประโยชน์จากพระอาจารย์ ซึ่งสามารถนำมาปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะกับเรื่องการเรียน และยังทำให้ทุกคนรู้จักรักบุญ กลัวการทำบาป รักความสะอาด มีระเบียบมีวินัย ตรงต่อเวลา และมีความรับผิดชอบ อันจะส่งผลต่อการเรียนและการใช้ชีวิตที่ดียิ่งขึ้นไปค่ะ